สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับ คลิปนี้ผมพามาอัปเดตหน้างานที่จังหวัดลพบุรีอยู่ที่อำเภอสระโบสถ์นะครับ พื้นที่ขนาด ยี่สิบห้า ไร่ ขุดทำบ่อเก็บน้ำนะครับทำคันล้อมรอบพื้นที่นะครับ แล้วก็ทำโคกสำหรับทำที่พักอาศัย แล้วก็ปรับพื้นที่ระดับดินเดิมนะครับ เพื่อทำเป็นแปลงสวนเกษตรนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราเคยเอ่อให้ชมกันไป เดี๋ยวลองมารับชมกันดูนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ มีขนาดประมาณหนึ่งไร่เศษๆนะครับ ความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับ แล้วก็น้ำที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เป็นน้ำขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะครับ เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ไม่ได้ก่อยมากนะครับ สามารถอาบน้ำได้ถูสบู่นะครับ เพราะว่าคนขับรถผมเนี่ย คนขับแมคโครเนี่ยเขาก็ใช้น้ำเนี่ยเอามาอาบน้ำนะครับ ก็ยังถูสบู่เป็นฟองอยู่นะครับ ถ้ามันมีความเป็นกรดด่างมากเนี่ยนะครับ เวลาเราเอามาถูสบู่เนี่ยมันจะไม่เกิดฟองนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังใช้ในการรดน้ำต้นไม้พอได้นะครับ บริเวณด้านนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับโคกปลูกบ้านนะครับ ก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกบ้านให้กับลูกค้า เดี๋ยวเราจะย่ำบดอัดไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะได้ลูกค้าเนี่ยเขามีแผนว่าเขาจะปลูกบ้านเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็กำลังไล่เก็บงานกันอยู่นะครับ เพราะว่ากะว่าจะเอาให้เสร็จภายในปีนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคนขับก็ได้พักผ่อนนะครับ นี่ก็กำลังไล่เก็บงานนะครับ ดึง slope นะครับ เก็บขอบนะครับ ก็มีหลาย ๆ ที่นะครับ วิธีการทำก็แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เราก็จะเก็บงานแบบนี้นะครับ ตบตบตบเข้าไปนะครับ เพื่อให้ดินตรงนี้มันแน่นนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ดินเนี่ยมันจะเป็นดินร่วนนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้มันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันร่วนใช่ไหมครับ มันก็มีโอกาสที่จะไหลนะครับ มีโอกาสที่จะไหล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้แมคโครกดนะครับ ให้มันแน่นนะครับ ให้ดินมันแน่น มันก็จะได้ไม่ไหล เพราะดินมันร่วนนะครับ ส่วนตะพักตรงนี้นะครับ หลายคนยังไม่เข้าใจว่าเขามีไว้ทำอะไรนะครับ เรามีไว้เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ดินเวลามันร่วงลงไปเนี่ย มันจะไปกองอยู่ตรงตะพักตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตะพักที่เขามีไว้เนี่ยก็เพื่อป้องกันดินนะครับ ที่จะไหลลงมาลงร่องน้ำนะครับ ให้มันยังค้างไว้อยู่นะครับ ก็คือป้องกันดิน ป้องกันดินร่วงนะครับ หรือว่าเอาไว้เป็นสำหรับพื้นที่พักดินนะครับ ป้องกันนะครับ ในเรื่องของการที่ดินตรงนี้จะสไลด์ลงไปนะครับ แล้วก็ตามแบบจริงๆเนี่ยนะครับ มาตรฐานจริงๆก็ควรจะต้องมีตะพัก ไม่ว่าจะเป็นการขุดบ่อหรืออะไรต่างๆนะครับ การถมดินก็ควรจะมีเว้นตะพักตรงนี้เอาไว้นะครับ อันนี้ก็กำลังไล่เก็บงาน ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นคลองไส้ไก่นะครับ ซึ่งเราขุดคลองไส้ไก่แบบนี้นะครับ วิ่งล้อมรอบพื้นที่เลยนะครับ แล้วเราก็มีทำการทำเป็นฝายชะลอน้ำเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเอ่อเนื่องจากว่าเราขุดยาวใช่ไหมครับ เราก็ต้องการให้ น้ำเนี่ยถูกขังเป็นส่วนๆส่วนๆไม่ต้องการให้น้ำเนี่ยมันกระจายไปหมดทีเดียวเพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำมันจะไปทุกจุดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยน้ำมันก็จะได้ขังเป็นจุดๆจุดๆจุดๆนะครับมีน้ำตลอด ความกว้างของคลองไส้ไก่นะครับอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับก้นร่องเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับก็คือใช้เป็นมุ้งกี่ slope นะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นร่องตัว V นะครับองศา slope กำลังพอดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบมาตรฐานที่เราทำกันนะครับมันก็จะลงตัวพอดีนะครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นคันล้อมนะครับซึ่งที่แปลงนี้มันยี่สิบห้าไร่ใช่ไหมครับเจ้าของที่เขาก็เลยต้องการให้พื้นที่รอบๆเนี่ยใหญ่แล้วเขาต้องการที่จะปลูกต้นไม้ให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับเขามีโปรเจกต์ที่ทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะปลูกต้นไม้ริมขวาริมซ้ายใช่ไหมครับตรงกลางเนี่ยให้รถวิ่งได้นะครับเขาก็เลยทำคันใหญ่ขึ้นมานะครับซึ่งคันตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่สิบเมตรนะครับอันนี้เรายังไม่ได้เก็บงานนะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่สิบเมตรนะครับรถยนต์วิ่งได้นะครับปลูกต้นไม้ริมขวาริมซ้ายนะครับพอต้นไม้โตในอนาคตต่อไปมันก็จะกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ บริเวณด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะมีตะพักแบบนี้หมด นะครับมีตะพักหมดนะครับส่วนด้านริมนี้นะครับผมมีการปักแนวเขตไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเก็บขอบตรงนี้เดี๋ยวเราจะดึง slope ดึง slope แล้วก็ทำแบบที่เราทำตรงนี้เหมือนกันนะฮะก็คือตบตบดินนะครับ เราจะดึง slope ตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็ เก็บงานตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ย ล้อมรอบที่เลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะทำรั้วด้วยนะครับซึ่งตัวเราเองนะครับทางบริษัทผมนะครับก็มีบริการรับทำรั้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรั้วลวดหนามรั้วตะข่ายรั้วคาร์บอยแล้วก็งานประตูนะครับซึ่งตรงนี้เจ้าของที่เอาหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเขาจะทำรั้วด้วยนะครับเป็นรั้วลวดหนามนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าที่ดินนะครับจะทำเป็นรั้วคาร์บอยนะครับแล้วก็มีประตูนะครับเป็นประตูปิดเปิด นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับอยากขุดทำสวนเกษตรต้องการทำรั้วนะครับเรามีบริการรับทำครบวงจร นะครับแล้วก็อีกนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวจะมีปูฟางด้วยนะครับแต่เดี๋ยวดูฟางลูกค้าอีกทีว่าเขาจะซื้อฟางได้ครบไหมนะครับเพราะว่าเขาต้องการจะปูฟางให้ทั้งหมดรอบพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งมันใช้ฟางเป็นพันก้อนเลยนะครับมันใช้ปริมาณเยอะนะครับก็เดี๋ยวดูอีกทีว่ามีไหมนะครับซึ่งเราเองก็ มีบริการรับปูฟางด้วยนะครับใครที่ใช้บริการกับเรานะครับเราก็จะมี ขุดนะครับทำรั้วแล้วก็ปูฟางนะครับพูดง่ายๆก็คือครบวงจรนะครับสามารถเข้ามาแล้วก็ทำการปลูกต้นไม้ปลูกบ้านอยู่อาศัยได้เลย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูโซนนู้นนะครับรถไถกำลังปรับพื้นที่ นะครับ ก่อนจะไปดูตรงที่ปรับที่นะครับตรงที่รถไถปรับที่นะครับก็จะให้ดูตรงที่เราปรับไปแล้วนะครับอันนี้คือเราปรับไปแล้วนะครับปรับให้มันนูนหลังเต่านิดนึงนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อเวลาที่ฝนตกตรงนี้นะครับน้ำจะได้ไหลมาลงร่องได้เลยนะครับน้ำก็ไหลลงข้างมาลงร่องนะครับมาลงคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลองไส้ไก่เนี่ยเราจะวางท่อ นะครับแล้วก็เชื่อมกับบ่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝนตกหรืออะไรต่างๆน้ำก็จะได้ไหลลงสู่ร่องน้ำนะครับเก็บเข้าไปในบ่อเหมือนเดิมนะครับน้ำก็จะไม่ไปไหนนะครับน้ำก็จะวนอยู่ในที่เราตลอดนะครับมันมีซึมหายนะครับตกลงมามันก็มาเติมเข้าไปเหมือนเดิม นะครับอันนี้เราปรับอย่างนี้นะครับถ้าเราไม่ปรับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เดิมเป็นไร่อ้อยอ่าไร่ข้าวโพดเก่านะครับมันก็จะเป็นร่องเป็นร่องข้าวโพดนะครับร่องปลูกข้าวโพด เราก็ทำการปรับนะครับแล้วก็ปรับให้เป็นหลังเต่านิดนึงนะครับเพื่อให้เอ่อน้ำเนี่ยตกลงร่องได้นะครับก็จะปรับแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูตรงที่กำลังปรับอยู่ นะครับ บริเวณด้านนี้นะครับจะเป็นบริเวณด้านหลังที่นะครับก็จะเป็นลานโล่งๆเลยนะครับเราก็จะทำการปรับที่นะครับปรับที่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ให้เป็นหลังเต่าเหมือนเดิมนะครับเวลาฝนตกนะครับน้ำก็จะได้ไหลลงข้างไหลลงร่องน้ำนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำขังอยู่นะครับแต่ว่ามันอาจจะมีบ้างนะครับเพราะแปลงมันใหญ่นะครับมันอาจจะมีขังเป็นจุดๆนะครับมันก็ ค่อนข้างปรับยากนะครับแต่ว่าเราก็จะปรับให้เป็นหลังเต่าให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายออกไปนะครับทีนี้ถามว่าตรงนี้จะทำอะไรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่สามารถทำสวนเกษตรได้ทั้งหมดเลยนะครับเจ้าของที่เขาก็ต้องการที่จะปลูกต้นไม้นะครับให้เป็นจุดๆๆก็คือเป็นสวนป่าธรรมชาติให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ใครที่อยู่ลพบุรีนะครับอำเภอสระโบสถ์นะครับอยากมาดูพื้นที่แปลงนี้นะครับก็เข้ามาเที่ยวดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะมี location ไว้ให้นะครับสำหรับพื้นที่แปลงนี้เนาะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ก่อนปีใหม่นะครับเอามาให้หลายๆท่านได้รับชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครคลิปหน้าเดี๋ยวผมพามาอัปเดตที่แปลงนี้นะครับแล้วก็พาไปดูแปลงอื่นๆนะใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับมีบริการรับขุดนะครับทำรั้วนะครับรับปูฟางทุกอย่างครบวงจรนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ